เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆนะครับหลังนี้รีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ติดถนนลาดยางเลย และก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับหลังนี้ราคาถูกมากๆนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับเนื้อที่52ตารางวามี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับใกล้วัดใกล้โรงเรียน เช่นโรงเรียน วัดศรีเขตนันทารามครับโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ววัดทองสะอาดสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองครับที่ว่าการอำเภอบางบัวทอง ใกล้ร้านค้าร้านสเต็กนะครับ การเดินทางหมู่บ้านอริสา3นะครับทำเลวัดทองสะอาดครับโรงเรียนวัดทองสะอาด เนี่ยครับตัวบ้านก็รีโนเวทให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เนื้อที่ถึง52ตารางวามี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำห้องครัวสวยงามสะอาดสะอ้านครับใช้สุขภัณฑ์ใช้วัสดุอย่างดีนะครับตัวบ้านสะอาดสวยงามทำเลดี ราคาอยู่ที่ 2,790,000 บาทเท่านั้นนะครับทำเลใกล้กรุงเทพครับพิกัดอยู่ คลองพระอุดมนะครับลาดหลุมแก้วปทุมท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ก็สามารถติดต่อไปสอบถามข้อมูลหรือจะนัดดูบ้านกันได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ